สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านเลอค่ากลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ ต้องกราบขออภัย ค่ะผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะคะ ที่ห่างหายไปนานเลย ไม่ได้ปล่อยคลิปหรือว่าลงเทคนิคใหม่ๆให้เพื่อนๆที่ติดตามได้ทราบกันบ้างเลย เอาละค่ะ เรามาที่วันนี้นะคะก็แรงบันดาลใจในการสร้างคลิปของวันนี้ก็คือว่า เอิ่ม เบื้องต้นนะคะ อยากจะแนะนำว่าไหมพรมที่บ้านเลอค่าใช้ถักพวงมาลัยนั้นมีกี่แบบนะคะ วันนี้มีหลายๆท่านทักทายไถ่ถามคอมเมนต์กันเข้ามา โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกกันนะคะ ว่าที่บ้านเลอค่าใช้ไหมชนิดใดบ้าง บางท่านอาจจะใช้แตกต่างไปจาก ไปจากตรงนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค จริงๆใจความสำคัญมันอยู่ที่ว่าการใช้ไหมเนี่ย จะต้องใช้ไหมให้ขนาดของเส้นไหมอะค่ะ ต้องให้สัมพันธ์กันกับเข็มที่ถักนะคะ มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้บ้านเลอค่าจะมาแนะนำนะคะ ว่าที่บ้านเลอค่าที่ถักกันเป็นวรรคเป็นเวรเนี่ย ถักแบบไหนใช้ไหมอะไรกันอยู่บ้าง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวที่บ้านเลอค่านิยมสุดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว นี่ค่ะ ไหมของไหมพรมสีพลายนะคะ ไหมพรมสีพลายค่ะ สีพลายของมิสโมยานนะคะ ก็เป็นไหมพรมที่ขึ้นพวงได้สวยงามอีก ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชอบมากๆ แล้วก็ใช้อยู่เป็นจำนวนเยอะเองนะคะ เวลาซื้อมาจะเห็นว่าแบบแพ็คใหญ่มากมานะคะอืม นี่คืออันดับแรกเลย นี่คือไหมมิสโมยาน ไหมสีพลายค่ะ ไหมพรมสีพลาย ก็เบสิกเลยนะคะ พื้นฐานก็จะก็จะเลือกเอาสีครีม แล้วก็สีขาว แล้วแต่สะดวกหรือสีอื่นๆที่ท่านชอบนะคะ ก็นำมาถักได้ ซึ่งการถักทั้งหมดเนี่ยค่ะ ลืมแนะนำไปตั้งแต่ครั้งแรก การถักทั้งหมดของพวงมาลัยเนี่ย บ้านเลอค่านะคะ จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ เข็ม Clover Japan หมายเลข number สี่นะคะ ขนาด หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตร แนะนำเลยค่ะ อาจมีราคานิดนึง ก็ไม่น่าจะเกิน สามร้อย นะคะ ช่วงนี้อยู่ที่ สองร้อย กว่าถึง สามร้อย ค่ะ ก็คือบ้านเลอค่าถักมาหลายตัวเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เข็มอื่นๆที่เคยใช้เนี่ยก็มันจะให้ฟีลให้ความรู้สึกการควัก เป็นอีกคนละเรื่องเลยค่ะ อันนี้ต้องแนะนำให้ลองนะคะ ให้หามาเนาะ ให้หามาใช้ ลอง search หานะคะ search คำว่าเข็ม เข็มเนี่ยค่ะ ตรงตรงนี้จะมีชื่อเขา ครับ cover เข็ม cover Japan หมายเลข หนึ่งจุดสองห้า ตัวนี้ถักได้ทั้งตัวพวงทั้งอะไหล่ทั้งกลีบเลี้ยง ทุกส่วนประกอบเลยนะคะ นี่คือใช้ตัวนี้เบอร์เดียวเบ็ดเสร็จ one stop service เลยค่ะตัวนี้ โอเค นี่คือเข็มนะคะ อ่ะวนกลับมาที่ ไหมนิดนึงค่ะ ตัวไหมพรมขึ้นพวง อันดับหนึ่งที่บ้านเลอค่าใช้เลยก็คือไหมพรมสีพลายมิสโมยานค่ะ มิสโมยานนะคะ สีครีมสีขาวตามชอบเลยค่ะ เส้น จะให้ดูตัวอย่างด้วย อ่า นี่คือตัวอย่าง ตัวอย่างเห็นไหมคะ ใกล้ๆ อืม อันนี้คือตัวพวงที่เราถักมาแล้วนะคะ ถักมาแล้วเนี่ยมันไม่ก็ไม่ได้สวยแบบนี้เลยนะ จริงๆอ่ะถักเสร็จแล้วอ่ะก็ต้องมีกระบวนการและขั้นตอนจัดระเบียบ จัดกลีบลนขน เรียงแถวนะคะ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้บ้านเลอค่าได้ลงไว้ให้แล้ว เดี๋ยวหลายๆท่านลองค้นหาดูจากช่องดูนะคะ มีมีบอกค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากถักเสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมเอ่ย ก็จะให้ความสวยงามละมุนฟูค่ะ ไหมฟูเส้นเล็ก อันนี้เหมาะกับงานที่ละเอียดละเอียดต้องการพวงเล็กนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ไหมตัวนี้ถ้าแกะพลายออกมาดูแล้วเนี่ยก็จะ มันเหมือนมันมีสามเส้นนะคะ แต่ทาง ทางค่ายที่เขาทำเขาเรียกว่าสี่พลาย แต่จริงๆแล้วนับดูแล้วมันจะเป็นสามพลายนะคะ สามพลาย ต่อไปค่ะ ไหมพรมชนิดต่อไปที่บ้านเลอค่าใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวไหมพรม บ้านน้องฟลุกค่ะ อ่า บ้านน้องฟลุกเป็นอีกตัวที่ให้ฟีลแบบว่า ใหญ่ มีขนาดใหญ่ขึ้นมา ขึ้นมากว่าตัวเมื่อกี้อีกเล็กน้อยนะคะ เวลาถักเนี่ยจะได้ฟีลนุ่มฟู มีขนาดใหญ่ขึ้น ตัวพวงได้ไวนะคะ อ่า นี่คือไหมบ้านน้องฟลุกค่ะ เหมือนเดิม สีที่เราชอบก็คือสีขาว สีครีม หรือสีต่างๆที่เราต้องการนะคะ ก็นำมาถักได้ อันนี้จะให้ฟีลแบบว่านุ่มฟูค่ะ นะ เห็นไหม สีพลาย นี่ค่ะ นี่คือชื่อทางการค้าเขาเนาะ อ่า มาให้ดูตัวพวงกัน ตัวพวงที่ถัก ถัก เกิดจากบ้านน้องฟลุกนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้น่าจะยังไม่ได้เก็บลนขนเนาะ อ่า มีขนลำไรเห็นไหม ตรงนี้ต้องเก็บละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ลนขนให้เรียบร้อย อันนี้ไหมที่เกิดจากบ้านน้องฟลุกก็จะมีความนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม <laughs> เนี่ยค่ะ เวลาถักเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้พวงคงรูปเนี่ย ก็จะมีสอดโครงลวดนิดนึง เพื่อให้แบบว่าเวลาจับแล้วให้คงรูปนะคะ อันนี้ของบ้านน้องฟลุกค่ะ ผ่านไป นี่นะ บ้านน้องฟลุก ต่อไปค่ะ ตัวที่สามที่บ้านเลอค่าใช้อยู่นะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อง่ายเหมือนกันค่ะ เป็นตัว วีนัสค่ะ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะคริลิกนะคะ วีนัส ตัวนี้ก็คือก็เหมือนเดิมค่ะ พื้นๆก็คือสีครีมสีขาวจะใช้บ่อยเป็นประจำมาก แล้วก็สีที่ใช้บ่อยอีกชนิดหนึ่งก็คือสีชมพู สีชมพูเบอร์อะไรเนี่ย อันนี้คือใช้ทำดอกอุบะทำเยอะมาก ทำบ่อยมาก อันนี้เบอร์อะไรก่อน แปดหนึ่งสามศูนย์ค่ะ แปดหนึ่งสามศูนย์ วีนัสนะ สีชมพูใช้บ่อยมากค่ะ อันนี้คือใช้บ่อย วีนัสนะคะ ก็เป็นอีกตัวที่ถักแล้วได้ feel แบบไหนมาดูกัน อันนี้คือบรรดาผลงานของไหมบ้านวีนัสนะคะ วีนัสก็จะให้ feel แบบว่ามันเป็นอะคริลิกเนาะ อะคริลิกก็จะมีความแข็งนะคะ มีความแข็ง นุ่มน้อยกว่าวีนัส เอ้ย ไม่ใช่ นุ่มน้อยกว่าบ้านน้องฟลุกนะคะนะแต่ว่าอันนี้มันก็เรียงสวยนะ ก็ได้อีก feel หนึ่งอ่า ท่านผู้ชมต้องหยิบมาถักเอง แล้วก็จะได้รู้สึกว่าชอบแบบไหนนะคะ ทุกท่านจะเห็นเอง แต่บางทีเนี่ยเรามีไหมหลายๆยี่ห้อหลายๆแบบเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เออ จินตนาการแล้วก็จะเกิดยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะ <laughs> เป็นคลังค่ะ คลังสินค้าไปแล้วตอนนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็เกิดจากไหมเหลือบนะคะ ไหมเหลือบวีนัส ไหมเหลือบของวีนัสเขาก็สวยอยู่นะ ถักขึ้นพวงอะค่ะ นี่นะวีนัสนะคะ ตัวต่อไปที่นิยมกันมากๆ ช่วงนี้เลยก็คือจะเส้นเล็กลงมาอีก เขาเรียกว่า Summer Soft นะคะ Summer Soft Summer Soft นี่หาได้ทั่วไปมีหลากหลายยี่ห้อค่ะ มันตอนนี้ก็ไม่แน่ใจอะค่ะว่าเขาเรียกอะไรกันบ้าง ก็จะมี Summer Summer ละมุนเบอร์ยี่สิบ หรือ Summer Soft Touch Summer เนี่ยค่ะแถวๆนี้นะคะ ชื่อเรียกเขานะคะ ก็จะเส้นเล็กลงมาคล้ายๆกับ Summer ค่ะ แต่มีความฟูกึ่งๆ มันเป็นด้ายไหมคะ มันเกิดจากด้ายไหม ผลิตจากด้ายนะ ไม่ใช่จะไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่อะคริลิกนะคะ อ่า เป็นด้ายนะ คือตัวนี้เนี่ย ก็จะได้ feel แบบว่า ได้งานชิ้นละเอียดเล็กลงนะคะ ก็จะมีแอบมีความเงานิดๆ อ่า นี่คือเล็กๆนะคะ เล็กๆ อืม เพื่อนๆ search หาจาก Google Shopee ต่างๆได้เลยนะคะ ไหมพรมเหล่านี้ อ่า แบ่งปันกันเนาะ ไม่มีส่วนได้เสียกับค่ายใดๆทั้งสิ้น